สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็ช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ แม่บ้านว่าจะพาเพื่อนๆมาทำขนมหวานเอาไว้กิน วันคริสต์มาสกันนะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นหน้ามะม่วงของออสเตรเลียนะคะ มะม่วงก็จะเยอะมากๆเลยนะคะ แม่บ้านก็เลยว่าจะทำมะม่วง coconut mango coconut panna cotta นะคะ ก็คือมะม่วงกะทิ Pannacotta นะคะ ก็คือจะใส่ทั้งฝรั่งแล้วก็ทั้งเอเชียรวมกันเลยนะคะ ซึ่งส่วนผสมของเราวันนี้ก็จะมีเนี่ยค่ะนางเอกก็จะคือมะม่วงนะคะ แล้วก็ honey ค่ะ อันนี้ก็เป็นกะทิ เป็นครีม ในนี้ก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผงวุ้นค่ะ และนี่ก็คือน้ำเปล่าสะอาดนะคะ แล้วก็มีนมด้วยค่ะ ใส่ทุกอย่างรวมกันเลยค่ะวันนี้ <laughs> ทั้งเอเชียทั้งฝรั่งเลยค่ะ เดี๋ยวไปลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่ ผงเจลาตินหรือผงวุ้นเนี่ยค่ะ ลงไปในน้ำสะอาดนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็ คนนิดหน่อยให้เขา โดนน้ำทุกส่วนนะคะ แล้วก็รอให้เขา อมน้ำดูดน้ำบลูม <laughs> นะคะ ก็จะทิ้งไว้สัก ห้านาที สามนาที สี่นาทีก็คอยเช็คเอาค่ะว่ามันอืดเต็มที่หรือยังนะคะ ก็ทิ้งไว้ให้เขาอืดเต็มที่ค่ะ ในระหว่างที่รอวุ้นดูดน้ำนะคะ เราก็จะมาใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงหม้อรอนะคะ วันนี้ค่อนข้างทำเยอะนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบกะทิก็ใช้กะ ใช้เฉพาะกะทิเป็นของเหลวก็ได้นะคะ เหมือนเราทำขนมหวานที่เมืองไทยนั่นเลยค่ะ แต่อันนี้แม่บ้านก็ใส่รวมๆกันไปเนาะ เพราะว่าแม่บ้านจะไปให้เพื่อนด้วยค่ะ เผื่อว่าเขาไม่ชอบกะทิมากนะคะ ก็จะได้เป็นแบบ มีกลิ่นอายของ ตะวันตกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นครีมค่ะ วิปปิ้งครีม นี่ค่ะ ฮันนี่ ความหวานจะเอามาจากฮันนี่นะคะ ตอนนี้จะยังไม่ใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครไม่ชอบฮันนี่ก็ใส่น้ำตาลได้ปกตินะคะ แต่อันนี้แม่บ้านใส่เป็นน้ำผึ้งเนาะ จากนั้นก็จะใส่ใส่นมนะคะ นมสดค่ะ ผสมกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แม่บ้านลืมส่วนผสมไปตัวหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ด้วยความที่มันเป็นกะทิเนาะ แม่บ้านก็จะใส่เกลือลงไปตัดนิดนึงค่ะ แค่นี้พอค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านใส่วานิลาลงไปนิดนึงนะคะ กลิ่นเขาก็จะหอมขึ้นนะคะ แต่ไม่ได้ใส่เยอะนะคะ เพราะว่ากลิ่นที่นำก็จะเป็นกลิ่นของฮันนี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ผงวุ้นลงไปนะคะ ที่เราแช่ไว้นะคะ จากนั้นก็นำมาตั้งไฟนะคะเพื่อนๆ ไฟอ่อนๆเหมือนเราต้มผงวุ้นธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ ไฟกลางนะคะ ทำไม่มีพิธีรีตองหรอกค่ะเพื่อนๆ ก็ทำเหมือนเราทำเหมือนวุ้นนี่แหละค่ะ แต่ว่าเราแค่จะใส่ผงวุ้นน้อยนิดนึงให้เนื้อเขาเด้งๆแค่นั้นเองค่ะ นอกนั้นก็เหมือนเราทำวุ้นปกติเลย ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ก็คนหม้อหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าเรากลัวว่าถ้าเกิดว่าเจลลี่ไอ้ผงวุ้นมันละลายไม่ดีเดี๋ยวมันจะไปกองอยู่ที่ก้นนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดขึ้นมานิดนึงค่ะ แต่ก็ไม่ต้องเดือดมาก เอาแค่ว่าผงวุ้นละลายดีนะคะ สาเหตุที่แช่น้ำก่อนของผงวุ้น ผงวุ้นก็คือ เขาจะดูดซับน้ำแล้วก็จะละลายได้ดีกว่านะคะ นี่ เดี๋ยวรอให้มีฟองฟอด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 ขึ้นมาข้างๆหม้อก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ ไอ้ฟองฟองนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปกรองอีกทีค่ะ ประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวปิดเตาเลยค่ะ ตอนนี้เราจะมาทำซอสมะม่วงกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้แม่บ้านใส่น้ำลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ เราแม่บ้านก็จะใส่มะม่วง มะม่วงอยู่ในถุงทำไงดี ไฟจะไม่ไหม้มือ <laughs> นี่ค่ะ แล้วก็จะตุ๋นมะม่วงไปนะคะ มะม่วง มันก็แล้วแต่ว่ามันหวานมากหวานน้อยนะคะ แม่บ้านจะใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงก่อนนะคะ ลองดูว่า มะม่วงของเราเป็นยังไงนะคะ เพราะว่ามะม่วงของแม่บ้านมันเปรี้ยวนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวก็จะค่อยๆปรับน้ำตาลไป เดี๋ยวจะบอกอีกทีนะคะ ตามความชอบอะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะตุ๋นไปค่ะ ตุ๋นให้เขานิ่มเลย ถ้าใครอยากได้เนื้อเนียนๆ smooth smooth ก็เอาไปปั่นก่อนนะคะเพื่อนๆ แต่แม่บ้านจะให้เขาเป็นแบบเป็นชิ้นๆอยู่เนาะ ก็ต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ เพราะว่ามะม่วงมันไม่ได้เละค่ะ มันยัง สุกแข็งๆนะคะ มันไม่ได้นิ่มค่ะ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะใส่เลมอนลงไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้เย็นนะคะเพื่อนๆ บีบเลมอนลงไปรสชาติเขาก็จะเด่นขึ้นนะคะ เหมือนแบบ ดึงรสชาติของมะม่วงออกมากลิ่นก็จะหอมค่ะ หอมขึ้นค่ะ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้เย็นค่ะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็ได้มะม่วงมาแล้วนะคะ แม่บ้านจะเอามะม่วงอันนี้ รองก้นเขานะคะ แม่บ้านจะใช้คอนเทนเนอร์อันนี้เพราะว่าสองอันนี้แม่บ้านจะไปให้เพื่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเท เทวุ้นลงไปนะคะเพื่อนๆ ถ้าเขาจะเป็น ฟองเป็นอะไรไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะใส่ แยมมะม่วง cover ข้างบนนะคะ ก็จะ เอาไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัวนะคะ สำหรับสามแก้วนี้จะไว้ฉลองคริสต์มาสพรุ่งนี้ค่ะ ใส่ mango ลงไป mango ลูกนี้ไม่ค่อยหวานค่ะ แต่ว่าก็จะได้ความ ความเปรี้ยวไปตัดเลี่ยนของครีมกับ กะทินะคะ จากนั้นก็ใส่วุ้นลงไปนะคะ เรียกเป็นวุ้นเลยค่ะทีเนี้ย เราก็จะทิ้งช่วงเหลือไว้เพื่อที่ว่าเราจะทำ มันเริ่มเป็นเจลแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเอาไว้ใส่แยมแล้วก็ตกแต่งข้างหน้าอีกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัวค่ะเพื่อนๆ
We overdo it this time with the
แม่บ้านจะเอาแยมมะม่วง มาผสมกับมะม่วงนะคะ เพื่อที่จะให้เขา glossy เนาะ เวลาไปแต่ง Pannacotta แล้วมันก็จะสวยๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่
Oh, you haven't even seen our tap yet.
เดี๋ยวเราจะมาแต่งกัน อันนี้จะใส่ ใส่แยมมะม่วงลงไปก่อนนะคะ จะมาใส่มะม่วง on top ค่ะ แม่บ้านเอาแยมมะม่วงใส่ ในมะม่วงชิ้นด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะได้แบบ shiny เนาะ glossy shiny ค่ะ ดูน่ากินมันจะได้ดูน่ากิน อืม ใส่มะม่วงด้วย กินหมดแก้วนี้ก็ แคลอรี่ชูดเลยค่ะ นี่ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะแต่งตัดสีเขียวด้วยใบมิ้นท์นะคะ Pannacotta mango Coconut mango เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ เป็นไงคะ หน้าตาดูน่าทานไหม นี่ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เอาไว้ฉลองคริสต์มาสกันค่ะ